คนที่เขาสำเร็จอ่ะเขาจะมีโฟกัสในเป้าหมายในสิ่งที่เขาต้องการ อยากได้สิ่งไหน เขาจะทำมันจนกว่ามันจะสำเร็จ แต่คนที่ไม่สำเร็จโฟกัสของเขาจะกระจัดกระจาย สมมุติว่าในนิ้วนี้นะ นิ้วห้านิ้ว ห้านิ้วเนี้ยเปรียบเสมือนกับเวลาในแต่ละวันของเรา เมื่อเรารู้ว่าเรามีเป้าหมาย ฉันอยากจะสำเร็จนะ แต่เราให้เวลากับเป้าหมายของเราอะเท่านิ้วโป้งเพียงนิ้วเดียว เวลาที่เหลือล่ะเราเอาโฟกัสของเราไปติดตามข่าว ไปเมาส์กับคนข้างบ้าน ไปวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่น นิ้วนี้เปรียบเสมือนกับเวลาที่ไปดูความเป็นไปใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok อีกว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เสมือนหนึ่งว่าคือ ห้า นิ้วนี้ เป้าหมายของคุณได้เวลาน้อยที่สุดแค่ประมาณนิ้วโป้ง มันไม่มีโฟกัส แสงที่ทรงพลังที่สุดต้องเป็นแสงที่ได้รับการรวมแสงหรือโฟกัส โฟกัส หรือความใจจดใจจ่อ มันจะชักนำจิตใจเพื่อไปในทิศทางที่คุณต้องการ คุณรู้ไหมว่าทำไมบางคนถึงมีโฟกัส ทำไมบางคนถึงไม่มีโฟกัส ทั้งๆที่รู้นะ ด้วยความคิดว่าทุกคนจะสำเร็จได้ต้องมีโฟกัส เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการโฟกัสหรือความใจจดใจจ่อมันคือหนึ่งในนิสัย และคำว่านิสัยมันคือสิ่งที่เราทำเรื่องใดก็ตามบ่อยๆ ตลอดทุกๆวันจนมันชินในแบบนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยากที่สุดนั่นก็คือนิสัย สิ่งที่มีอิทธิพลในการสร้างความใจจดใจจ่อได้ นั่นคือนิสัยและสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมคือสิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตาเราเอาตัวเราไปอยู่กับอะไร ไปดูข่าวสารอะไร สิ่งต่างๆที่อยู่นอกตัวเราที่มันผ่านทางประสาทสัมผัสทางตาทางหู นั่นคือสภาพแวดล้อมของเราทั้งสิ้น ดังนั้นสภาพแวดล้อมจึงมีส่วนในการสร้างนิสัยของเราแน่นอน และถ้าเราไม่ควบคุมสภาพแวดล้อมให้ดี เรากำลังจะตกเป็นเหยื่อของสภาพแวดล้อม เพราะข้อมูลต่างๆเป็นต้นทุนในความคิด สิ่งที่เราคิดอ่ะมันมาจากสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราคิดว่าอันนี้ควรจะทำแบบนี้ อันนี้ควรจะทำแบบนี้ รวมทั้งการตัดสินใจและรวมทั้งการที่เราคิดว่าอะไรคือความจริง ผลผลิตของความคิดทั้งหลาย มันมาจากสภาพแวดล้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือความคิดหรือการตัดสินใจที่เราเลือกจะทำอะไรหรือเลือกที่จะคิดอะไร รวมทั้งเลือกที่จะเชื่ออะไร มันล้วนแล้วแต่มาจากสภาพแวดล้อม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรับมาเป็นความเชื่อของคุณ มันกำลังจะถูกกลั่นกรองและตกตะกอนเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ด้วยสภาพแวดล้อมทั้งหลายที่เราไม่ควบคุม มันจึงดึงความสนใจของเราออกไป